สวัสดีครับผม พอเก้าครับ พอกันดีคลิปครับผม ก้านกล้วยรถไถซิ่ง มือนี่มา ไถถิ่มครับผมปลูกแล้วแดดมันห่อนหลาย ตายเบิด เปอร์เซ็นต์เกิดมันหน่อย ถ้าสามกับสามหลาย ไถปลูกใหม่ดีกว่า ไถถาฝนครับผม มื้อนี้วันที่สอง อ๋อวันที่สามที่สี่ฝนสิมาแมนบ่ กำลังแตกตัวแตกก็แตกอยู่ แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่เป็นตลอดจักเม็ด อิหยังเนาะบัดนี้ คุณนะ เลยไถทิมไปแล้วนะ แตกอยู่เปอร์เซ็นต์แตกมันน้อย ถูกไหมไว้ดอก ไถถาฝนก่อน แม่นฝนมานี่เอาพันสามมาลงอีก น็อตน็อตถอยขอเอาเด้อ ถอยขอเอา บอกให้ร้าน ถอยมาก่อเอา มันเป็น ที่แบบนี้สนมันแหลมล่ะ ขอเอาให้มันเสมอกัน เขาก็ออกแล้ว ถ้าฝนมามานะงานเขาแน่ปีนี้ <laughs> บ่มาจากอาทิตย์หนึ่งนี่ ให้ถอยเอาสะดอก ฝนมากก็จะได้ปลูก ใครอยู่มันบ่ได้ไอ้จ้างคนตัดจ้างคนปลูกคือแต่เก่า เฮ็ดหยังก็ง่ายกว่าเก่าอยู่ พอหอมปากหอมคอครับ ขอบคุณหลายๆที่มา รับชม ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจกดกระดิ่งให้นำเด้อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ